วิหารสเตฟานโดม ซึ่งเป็นหนึ่งในโบสถ์ที่สำคัญของออสเตรียกรุงเวียนนา โบสถ์นี้สร้างขึ้นเมื่อปีคศ 1137 เพื่ออุทิศให้แก่นักบุญคือสเตฟาน เริ่มก่อสร้างในสมัยนั้นเป็นสไตล์ของโรมาเนส แต่ต่อมาในปีคศ 1258 ก็ได้เกิดไฟไหม้ จึงได้สร้างโบสถ์นี้ขึ้นมาใหม่ในสไตล์ของโกธิก แต่ก็ยังคงเหลือของโบสถ์เดิมอยู่บ้าง คือส่วนทางเข้าโบสถ์ทางด้านทิศตะวันตกและหอคอยขนาบด้านข้าง โบสถ์หลังนี้มีลักษณะเด่นอยู่ที่หลังคาปูด้วยกระเบื้องเป็นลายฟันปลา อันนี้ก็โกธิก เรากลับจากออสเตรียเวียนนาออกมาถึงตรงนี้ประมาณชั่วโมงเศษๆมาแวะเติมน้ำมันเข้าห้องน้ำกัน ห้องน้ำที่นี่ก็แพงนะ20 บาท